สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นน่าสนใจจาก Money Atlas มาคุยกันนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่เขาเรียกว่า 10 หายนะเงียบค่ะ
ครับผม
ที่ผู้ประกอบการหน้าใหม่ๆ อาจจะเจอได้ง่าย ๆ เลย ถ้าแบบว่าก้าวเข้าสู่โลกธุรกิจโดยที่ยังไม่ได้เข้าใจภาพรวมหรือโลกจริง ๆ ของมันดีพอ
ครับ เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับ เพราะบทความนี้เขาชี้ให้เห็นว่าโลกธุรกิจเนี่ยมันให้รางวัลกับคนที่เข้าใจเกมนะครับ รู้ว่ากติกาเป็นยังไงต้องยืนตรงไหน
อ๋อ ไม่ใช่แค่คนที่แบบมีความตั้งใจมี passion อย่างเดียวเหรอคะ
ใช่ครับ ความตั้งใจอย่างเดียวอาจจะไม่พอ ต้องเข้าใจโครงสร้างของมันด้วย
น่าสนใจค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกกันดีไหมคะว่า หายนะ10 ข้อที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เพื่อให้เราเตรียมตัวกันได้ดีขึ้นก่อนลงสนามจริง
ได้เลยครับ เริ่มกันเลยไหมครับ
เริ่มข้อแรกเลยค่ะ ความถนัดไม่เท่ากับการขายได้ อันนี้โดนใจหลายคนแน่ ๆ เลยค่ะ
จริงครับ คือหลายคนเริ่มจากสิ่งที่ตัวเองเก่งมากๆ ทำอาหารอร่อย เขียนโค้ดเก่ง วาดรูปสวยอะไรแบบนั้น แล้วก็คิดว่า เออ แค่นี้ก็น่าจะทำธุรกิจได้แล้ว
ใช่ค่ะ คิดว่าความเก่งของเรามันต้องขายได้สิ
แต่ประเด็นคือ ตลาดเขาไม่ได้ถามแค่ว่าคุณเก่งแค่ไหนนะครับคำถามที่สำคัญกว่านั้นคือใครจะจ่ายเงินสำหรับสิ่งนี้ แล้วก็ทำไมเขาต้องจ่ายให้คุณมากกว่า
อือหือ ชัดเลยค่ะ แปลว่าความสามารถอย่างเดียวมันไม่ได้การันตีรายได้เลย
ไม่เลยครับ มันต้องมองไปที่ความต้องการของตลาดด้วย ว่าสิ่งที่เราถนัดเนี่ยมันไปตอบโจทย์ใครแล้วเขายอมจ่ายไหม
ซึ่งก็น่าจะเชื่อมไปที่ประเด็นที่ 2 นะคะ ความชอบไม่เท่ากับความพร้อมทางธุรกิจ อันนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันค่ะ
ใช่เลยครับ อันนี้คลาสสิกมาก บทความยกตัวอย่างเรื่องคนที่ชอบดื่มกาแฟมากๆ ฝันอยากเปิดร้านกาแฟเท่
ค่ะ บรรยากาศดีๆ อะไรแบบนั้น
ๆ ครับ แต่พอเอาเข้าจริงการบริหารร้านกาแฟมันคือธุรกิจเต็มตัวเลยนะ มีทั้งเรื่องต้นทุน จัดการคน การตลาด ความเสี่ยงตัวเลข ความกดดัน คือมันเป็นระบบที่ต้องบริหารจัดการไม่ใช่แค่ความฝันสวยๆ อย่างเดียว
โห ฟังดูแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะคะ การเปลี่ยนความชอบมาเป็นธุรกิจเนี่ย
ไม่ใช่เลยครับ ต้องแยกให้ออกระหว่างความหลงใหลกับความพร้อมที่จะลงมือทำธุรกิจจริง ๆ ที่มีทั้งงานจริงความเสี่ยงจริง
อืม เข้าใจเลยค่ะ ซึ่งการทำธุรกิจมันก็ต้องมีทีมเนาะ แล้วประเด็นที่ 3 ก็น่าสนใจ ทีมที่เหมือนกันเกินไปคือจุดอ่อน ปกติเราจะคิดว่าหาคนที่คล้ายๆ กันน่าจะดีใช่ไหมเหรอคะ
ครับ ตอนแรกอาจจะคิดแบบนั้น ทำงานกับคนที่คิดเหมือนกัน ชอบเหมือนกัน มันก็อาจจะสบายใจดีไม่ค่อยขัดแย้งกัน
ใช่ค่ะ ดูราบรื่นดี
แต่ Money Atlas บอกว่านั่นแหละครับ คือที่มาของจุดบอดหรือ blind spot คือพอทุกคนมองไปทางเดียวกันหมด อาจจะไม่มีใครเห็นความเสี่ยงหรือปัญหาที่ซ่อนอยู่เลย
อ๋อ หรือบางทีเห็นแต่ไม่กล้าพูด เพราะกลัวเสียบรรยากาศ กลัวเพื่อนร่วมทีมไม่พอใจอะไรแบบนี้
ใช่ครับ กลายเป็นว่าธุรกิจที่ดีจริง ๆ เนี่ยกลับต้องการความหลากหลาย ต้องการคนที่มีมุมมองต่าง คนที่กล้าจะทักท้วงหรือตั้งคำถามบ้าง ไม่ใช่คนที่เห็นด้วยตลอด
ค่ะ ต้องการความเห็นต่างเพื่ออุดรอยรั่ว ซึ่งความหลากหลายนี้ไม่ได้จำกัดแค่ในทีมใช่ไหมคะ น่าจะรวมถึงคนนอกด้วย ซึ่งก็คือข้อ 4 การไม่มีคอนเน็กชันเท่ากับไม่มีทางลัด
ถูกต้องครับ บทความใช้คำว่าต้องสร้างระบบคน หรือเครือข่ายที่ไว้ใจได้
ระบบคนหมายถึงอะไรคะ
ก็คือเครือข่ายคนรู้จักเพื่อนฝูง หรือใครก็ตามที่สามารถให้ข้อมูล ให้คำแนะนำหรืออาจจะหยิบยื่นโอกาสให้เราได้นะครับ ถ้าเราไม่มีตรงนี้เลย ธุรกิจก็เหมือนต้องบุกป่าฝ่าดงไปคนเดียว
โห ก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ
เหนื่อยกว่าเยอะครับ เสี่ยงกว่าด้วย แล้วก็อาจจะช้ากว่าคนอื่นที่มีเครือข่ายคอยช่วยเหลือ
เหมือนต้องสร้างสะพานเองหมดเลย แต่ถึงมี connection ดีแล้วสุดท้ายก็ต้องกลับมาที่ว่าเรามีอะไรไปเสนอเขาใช่ไหมคะ ก็มาถึงข้อ 5 การไม่ชอบขายคือการไม่เข้าใจแก่นธุรกิจ อันนี้หลายคนน่าจะอีกับคำว่าขายนะคะ
ครับ เป็นคำที่บางคนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีด้วย แต่ในมุมของบทความนี้ การขายนี่แหละคือหัวใจเลยครับ ทุกอย่างที่มันจะเติบโตได้ มันต้องผ่านการเสนอคุณค่า หรือก็คือการขายนั่นแหละ
อธิบายเพิ่มได้ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นแก่นเลย
คือไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการไอเดีย หรือแม้แต่ตัวเราเอง ถ้าเราขายไม่เป็น หรือไม่นำเสนอคุณค่าที่เรามีออกไป เราก็จะตกไปอยู่ในฝั่งที่ถูกขายแทน
ถูกขายยังไงคะ
ก็อาจจะถูกคนอื่นขายไอเดียของเขาให้เราเชื่อ ถูกคู่แข่งขายตัดราคา หรือคุณค่าที่เรามีก็อาจจะถูกตลาดมองข้ามไปเลย เพราะเราไม่ได้นำเสนอมันออกไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถ้าเราไม่เป็นคนขาย เราก็จะเป็นคนที่ถูกขายไอเดียอื่น ๆ แทน ต้องเปลี่ยนมุมมองเรื่องการขายใหม่เลย
ใช่ครับ มองว่ามันคือการสื่อสารคุณค่าที่เราเชื่อมั่นออกไป ทีนี้การจะผลักดันธุรกิจไปข้างหน้าได้เนี่ย มันต้องมีทัศนคติที่ถูกต้องด้วย ซึ่งก็โยงไปข้อ 6 การคิดแบบลูกจ้างทำให้ไม่รอด
อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงจากภายในเลยนะคะ จากลูกจ้างมาเป็นเจ้าของ
ชัดเจนมากครับ ตอนเป็นพนักงานเราอาจจะชินกับการรอคำสั่ง รอคนอื่นตัดสินใจให้ แต่พอเป็นเจ้าของกิจการเราคือคนขับเคลื่อน ต้องคิดเอง ตัดสินใจเอง รับผิดชอบเองทั้งหมด
ไม่มีหัวหน้ามาคอยบอกแล้ว
ไม่มีครับ มีแต่ความจริงของตลาดของธุรกิจที่เราต้องเผชิญหน้าแล้วก็จัดการมันเอง ต้องเปลี่ยนบทบาทเลย
จากคนที่เล่นตามเกมมาเป็นคนกำหนดเกมเอง แต่การกำหนดเกมเองก็มีกับดักเหมือนกันนะคะ อย่างข้อ 7 การใช้จ่ายเกินตัวหน้าใหญ่เกินกระเป๋า คือหายนะ
อันนี้เจอบ่อยมากครับ โดยเฉพาะธุรกิจใหม่ๆ ที่อาจจะอยากสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดีเร็ว
เช่น ลงทุนกับออฟฟิศสวยๆ ร้านหรูๆ หรือจ้างคนเยอะๆ ก่อนเลย
ๆ ใช่ครับ ทั้งที่แบบว่ายอดขายหรือกระแสเงินสดยังไม่นิ่งเลย บทความมองว่าอันนี้มันไม่ใช่การลงทุนที่แท้จริง แต่มันเป็นกับดักของอีโก้มากกว่า
อีโก้
ครับ คือความอยากให้คนอื่นมองว่าธุรกิจเราดูดี ดูยิ่งใหญ่ ซึ่งมันอาจจะทำให้เราใช้จ่ายเกินตัว แล้วก็ไปไม่รอดตั้งแต่แรก ๆ เลย ขาดสภาพคล่องไปซะก่อน
กลายเป็นสร้างภาระให้ตัวเองเร็วเกินไป ทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าจะรอดไหม แล้วความกดดันพวกเนี้ยอาจจะนำไปสู่ปัญหาข้อ 8 การทำเองทุกอย่างทำให้กำไรหาย เวลาหมด และธุรกิจไม่โต
ครับ อันนี้คือกับดักคลาสสิกของเจ้าของกิจการเลย คือกลายร่างเป็น super employee ทำทุกอย่างในบริษัทคนเดียวหมด
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
อาจจะเพราะอยากประหยัดไม่อยากจ้างคน หรืออาจจะไม่ไว้ใจให้ใครทำแทน หรืออาจจะแค่เคยชินกับการลงมือทำเอง
แล้วมันส่งผลเสียยังไงคะ การทำเองทุกอย่างเนี่ย
เสียทั้งเวลาทั้งพลังงานครับ คือแทนที่เราจะเอาเวลาไปคิดเรื่องสำคัญสำคัญ เช่นกลยุทธ์ การสร้างแบรนด์ การหาลูกค้า กลับต้องมาจมอยู่กับงาน งาน routine งานที่ไม่ถนัด
ทำให้ไม่มีเวลามองภาพใหญ่เลย
ใช่ครับ บทความแนะนำว่าเราต้องฉลาดเลือกนะ ว่าจะประหยัดอะไร แล้วจะลงทุนกับอะไร อย่าไปประหยัดในสิ่งที่ควรจ้าง เช่น งานเอกสาร งานแอดมิน หรืองานที่เราไม่เก่ง แล้วเอาเวลาเอาสมองไปทุ่มกับสิ่งที่ควรสร้างเองจริง ๆ ซึ่งก็คือพวกกลยุทธ์หลัก ๆ นั่นแหละครับ
ต้องรู้จัก delegate งานหรือมอบหมายงานให้เป็น เพื่อให้ตัวเองมีเวลาไปโฟกัสกับเรื่องที่สำคัญกว่า ไม่งั้นก็จะติดกับดักทำงานในธุรกิจไม่ใช่ทำงานเพื่อสร้างธุรกิจ
ถูกต้องเลยครับ และการสร้างธุรกิจเนี่ยมันต้องมีเอกลักษณ์ด้วย ก็มาถึงข้อ 9 การไม่มีแบรนด์เท่ากับการไม่มีความหมาย
แบรนด์สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ
สำคัญมากครับในยุคนี้ คือถ้าสินค้าหรือบริการเรามันเหมือนเหมือนกับคนอื่นไปหมด ไม่ได้มีอะไรเด่นชัด ลูกค้าก็มองเราเป็นแค่ตัวเลือกหนึ่งในทะเลตัวเลือกเท่านั้นเอง
อ๋อ คือถ้าไม่มีแบรนด์ก็เหมือนไม่มีจุดยืนของตัวเอง
ประมาณนั้นเลยครับ การสร้างแบรนด์มันไม่ใช่แค่เรื่องโลโก้สวยๆ หรือชื่อเพราะๆนะ แต่มันคือการสร้างพื้นที่ยืนในใจลูกค้าว่าเราคือใคร เราช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เขา และทำไมเขาถึงควรจะเลือกเรา
เป็นการสร้างความแตกต่างและสร้างความหมายให้ธุรกิจนะคะ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายที่ดูเหมือนจะเป็นพื้นฐานสำคัญมาก ๆ ข้อ 10 การละเลยบัญชีคือการละทิ้งทางรอด
ครับ บทความเปรียบเทียบได้ดีมาก เขาบอกว่าธุรกิจที่สำเร็จเนี่ยมันต้องมีทั้งศิลปะและคณิตศาสตร์
ศิลปะกับคณิตศาสตร์ ยังไงคะ
ศิลปะก็คือพวกความคิดสร้างสรรค์ การตลาด การสร้างแบรนด์ ภาพลักษณ์ต่างๆ ที่ทำให้ธุรกิจดูดีดูน่าสนใจ
ค่ะ แล้วคณิตศาสตร์ล่ะคะ
คณิตศาสตร์ก็คือเรื่องตัวเลข การเงิน บัญชี การวัดผลต่างๆนี่แหละครับ ถ้าเราเก่งแต่ศิลปะ ธุรกิจดูสวยหรูเลย แต่ถ้าคณิตศาสตร์เราอ่อนแอ ไม่รู้สถานะการเงินที่แท้จริง ไม่ดูตัวเลขเลย
ก็อาจจะดูดีแต่ข้างในกลวง แล้วก็ไปไม่รอดในที่สุด
ใช่ครับ ตัวเลขมันไม่เคยโกหก ถ้าเราไม่ใส่ใจมันก็เหมือนเรากำลังหลับตาขับรถอยู่ดีๆ นี่เอง
ครบถ้วนเลยค่ะ 10 ข้อเป็น checklist ที่เตือนสติผู้ประกอบการได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ สรุปแล้วมุมมองของ Money Atlas คือโลกธุรกิจเนี่ย จริง ๆ มันไม่ได้โหดร้ายอะไรขนาดนั้น แต่มันแค่ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมายังไงคะ
ก็คือใครที่เข้าใจโครงสร้างของเกม เข้าใจกติกาก่อนลงเล่น คนนั้นก็มีโอกาสที่จะปรับตัว แล้วก็ยืนหยัดอยู่ในเกมได้นานพอที่จะเป็นผู้ชนะได้นะครับ
อ๋อ ไม่ใช่แค่เรื่องของความตั้งใจหรือความฝันเพียงอย่างเดียว
ไม่ใช่เลยครับ ความสำเร็จมันหยั่งรากอยู่บนความเข้าใจ ในกลไก ในกฎเกณฑ์ ในความเป็นจริงของตลาดและธุรกิจนั้นๆ มากกว่า
เพราะฉะนั้นภาพรวมที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ 10 หายนะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเรากระโดดลงไปทำธุรกิจโดยที่ยังไม่ได้เข้าใจกลไกจริง ๆ ของมันนะคะ
ครับ และก็เป็นการย้ำว่าการเข้าใจโครงสร้างของเกมเนี่ยมันสำคัญมากแค่ไหน
ความสำเร็จไม่ได้มาจากแค่ความอยากหรือความตั้งใจ
แต่มาจากความเข้าใจในโครงสร้างและความเป็นจริงเหล่านั้น
ค่ะ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะฝากไว้ให้ลองคิดกันต่อนะคะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าการเข้าใจโครงสร้างของเกมมันสำคัญมาก ลองกลับมาพิจารณาดูไหมคะว่าโครงสร้างของเกมในธุรกิจหรือในวงการที่เรากำลังสนใจอยู่นั้น มันมีหน้าตาเป็นยังไง
ครับ อะไรคือกฎกติกา อะไรคือกลไกที่ขับเคลื่อนวงการนั้นจริง ๆ ที่อยู่เบื้องหลัง
การเริ่มตั้งคำถามและหาคำตอบเรื่องนี้ อาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดบนเส้นทางธุรกิจของคุณก็ได้นะคะ